สวัสดีชิทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับวันนี้พาพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องแฟนช่อง มาตามตัวเลขแนวทางของพี่พรขอนแก่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นให้จะซื้อมาสะก่อนพี่น้อง เพิ่นให้จะซื้อสะก่อนเพิ่นบ่ทันให้สัมภาษณ์มื้อนี้เพิ่นส่งตัวเลขแนวทาง ส่งตัวเลขแนวทางของพี่พรขอนแก่นเพิ่นส่งมาให้ ทางทีมงาน แจ้ง เอฟ ซี ให้แน่หามิโชคมีหมานไปพร้อมๆกันครับ ตัวเลขแนวทางของพี่พรงวดที่ผ่านมา สี่หนึ่งเจ็ด เลขของเพิ่น สามารถ ตีกินได้เลยครับพี่น้องเพิ่นว่า ตีกินได้เลย ตัวเลขแนวทางของเพิ่นงวดนี้ ของพี่พรสิออกมารูปแบบใดเดี๋ยวสิให้เจเอียงเป็นผู้บรรยายให้ครับพี่น้องเนื่องจากเพิ่นบ่ทันให้สัมภาษณ์เพิ่นจะว่าเมื่อกี้นี่โทรมาหมาดๆครับโทรมาสายด่วนๆนี่ล่ะก็เลยว่า แอดเบ้าตัวเลขแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แน่บอกเพิ่นแน่หาเพิ่นมีโชคมีหมาน แล้วก็เดี๋ยวงวดหน้าจังสิให้สัมภาษณ์งวดนี้เพิ่นบอกเลยว่าที่เด็ดครับตัวเลขแนวนี้ ตัวเลขรูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบใดก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก่อนอื่นที่ขาดไปบ่ได้ก็คือขอขอบคุณขอบคุณพี่พรขอนแก่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นฝากแนวทางมาให้ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีเกียงครับพี่น้องครับพี่น้องสายด่วนจากขอนแก่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาด่วนๆเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี
อ่าจ้าแม่นค่ะเพิ่นโทรมาด่วนๆอ่า เพิ่นอยาก เพิ่นอยากให้เอาแนวทางเพิ่นไปลง
เออเพิ่นจะฝากเอาง่ายๆว่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากให้
เพราะว่าเพิ่นแม่นเพิ่นฝากค่ะ
เอฟ ซี มีโชค
แม่นคือจั่งเพิ่นได้มาสองงวดสามงวดแล้วจ้ะ
อืม
ได้มาเป็นงวดละเป็นล้าน
ตั้งแต่หก
ค่ะ
สองเอียงก็หกศูนย์สองออกที่ออกสองเทื่อนะสองหกศูนย์บ่
แม่น
สองหกศูนย์หรือเท่าใดนี่แหละพี่น้องที่มันออกหกศูนย์ของของสองเทื่อเบิ้ลเบิ้ลสองเทื่อน่ะนะ
อ่า บัดนี้เพิ่นถูกหลายบัดนี้เพิ่นก็เลยติดต่อมา เพิ่นอยากให้เอาแนวทางของเพิ่นออกลองเบิ่งอ่าเพื่อมี เอฟ ซี คนใดตรงใจ
อ่า
เพิ่นก็อยากให้เบิ่งของเพิ่นค่ะ
อืม
เพราะว่าของเพิ่นมันก็ เพิ่นได้มาทุกงวดน่ะจ้ะเพิ่นได้หลายเพิ่นก็อยากให้อ่าได้แนวทางมาเพื่อแผ่เฮาค่ะ
อืม
เพื่อเฮามีบุญนำเพิ่นเนาะ
หามีบุญน้ำกันเนาะ
ค่ะ อ่าพี่พรขอนแก่นค่ะ
วัน พี่พรขอนแก่นติ
อ่าพี่พร อ่า
วันหน้าเพิ่นจะ
แกอยู่ขอนแก่นค่ะ
วันหน้าเพิ่นจะจะให้สัมภาษณ์บ่เจ๊ยัง
แม่นอ่าถ้า ถ้าเลขเราเข้านี่ปุ๊บเราจะให้สัมภาษณ์เลยค่ะ
อืมจนวันนี้ให้แนวทางมาสักวัน
แม่นเราให้มาเราเราเราอยากคุยเราว่าให้เอาเรามาก่อนถ้ามันออกของเราโป๊ะเลย เราจะให้สัมภาษณ์เลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยเอามาขึ้นด่วนๆได้จักหน่อยค่ะ
วันนี้
เพราะว่า
รีบด่วนเลยดิ
เพราะว่าเขาจะไปธุระ <laughs> เขาก็เลยเฝ้า <laughs> เฝ้าด่วนเลยเฝ้าปล่อยให้เพราะว่าเขาจะไปธุระจากวันสองวันค่ะ
โอ้เจ๊เอียงนี่ดีเนาะเจ๊เอียงไปซื้อกลางนะเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นอ่า
เอ็ดเองเว่าผู้เดียวเว่าบ่เป็นเลยพี่น้องต้องอาศัยแลนมาหาเจ๊เอียงให้เจ๊เอียงเว้าให้
แม่นอ่าก็เลย ก็เลยมาขึ้นด่วนๆก่อนเราสิไปดีกว่าเพื่อเป็นแนวทางถ้ามันออกยังไงของเพิ่นเราจะได้มาอั่นเราจะได้มาโทรหาเพิ่นเร่งอย่างเร่งด่วนเลย
ก่อนอื่นเลยเฮาเนาะขอขอบุญขอบคุณพี่พรเพิ่นซะก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเจตนาดีพี่น้อง
แม่น แม่น
เจตนาเพิ่นดีคือว่าอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีหมาน เพิ่นก็เลยว่าลองเอาแนวทางของไปของผมไปด้วยอันแอปเพิ่นว่านั่นนี่นะ
แม่น แม่น
งวดที่ผ่านมาของผมแตกสามตัวเพิ่นเด้บ่แม่นผมคุยแล้วว่าสินะ
แม่น
เอาง่ายๆว่า ฟังคำบอกคำจาเพิ่นแล้วพี่น้องเมื่อกี้โอ้บ่แม่นคนบ่แม่นคนสิ
เพิ่นบ่คนหวงเพิ่นบ่หวง
แม่นเพิ่นใจดี
เพิ่นบ่หวงแนวทางค่ะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นได้มาหลายแล้วพี่น้อง
ค่ะ
วันนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับว่ามีตัวใดแน่
เพิ่นว่าเพิ่นค่าเทียเพิ่นมันแตก คือจั่งเราเคยผ่านมาถ้ามันแตกแล้วอ่าผู้ใดมีบุญมีหยังก็สิได้นำเพิ่นค่ะ อ่า
อืมเอา
มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นค่ะบ่หลายตัวจ้ะ
นี่พี่น้อง
อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะเด้ออ่าพี่พรขอนแก่นนี่บ่เป็นนามสกุลเราเด้อจ้ะอันนี้จังหวัดที่เราอยู่
แม่นครับ
อ่า พี่พรขอนแก่นค่ะ แตกเป็นล้านแล้วจ้ะ
อืม
อันนี้งวดก่อนของเพิ่นค่ะ แต่ว่าล่างบ่เข้า
มา
อ่า เข้าที่สามตัวค่ะ
ขอสามตัวเด็ดๆเลยดิ
แม่น อ่าสำหรับงวดนี้ค่ะงวดนี้แกมาหลักสิบมาห้ามาหกมาเก้า
อืม
แต่ว่าเราไปเน้นที่เก้า
อืม
อ่าหลักหน่วย อ่าแปดศูนย์สี่
อืม
เราเน้นที่เก้าแล้วก็เลยเก้าไปจับแปดอ่าเป็นเก้าแปดอ่าเก้าไปจับศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์
อืม
เก้าจับสี่เป็นเก้าสี่ค่ะ
อืม
แล้วจับมาเน้นสามตัวนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าระหว่างมันเคยลอยออกหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาใส่กันมันเคยออกเราก็เลยมาใส่แปดสี่ค่ะ
อืมให้พี่น้องจับเอา
แมนแล้วจับให้แล้วแล้วก็กันหนึ่งสี่ค่ะ
อืมสองสองสี่ทีเด็ด
สองแมนสองสองสี่นี่คือจังตัวเด็ดแล้วว่าถ้าเป็นหวยสัญจร
อืม
มันจะถ้าเป็นหวยสัญจรมันจะลอยออกมาตอนนี้เลยแล้วว่า
อื
แล้วกันไว้พร้อมเรียบร้อย
ม
ตัวนี้ที่เด็ดจ้ะ
ที่เด็ดพี่น้อง
อันนี้คืองวดนี้เป็นสัญจรเนาะ
แม่น
เราก็เลยเฮ็ดล็อกสัญจรไว้ให้ล้อมพร้อมเรียบร้อยค่ะ
คือว่าเพิ่นเว้าให้ผมฟังว่าหั่นพี่น้องเว้าตัวอย่างให้ฟังว่างวดก่อนเราเอาง่ายๆว่า เดิมพันรถไถตีกินรถไถเลยพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าเลขสองตัวนี่บ่ออก เอารถไถข่อยไปจังซี่นะ ถ้าเลขสองตัวนี่ออก เอารถไถเดี๋ยวมาจังซี่นะพี่น้อง
เออ
เราได้รถไถไปแล้วว่ะพี่น้อง
งวดก่อนหันแล้วแกได้ซื้อรถไถเลยค่ะ
เออได้ซื้อรถไถครับพี่น้องได้ซื้อรถ
แล้วถึงหลายแล้วถูกเอ่อได้เฮ็ดรถไถอ่างวดก่อนๆพุ่นน่ะแกได้เป็นได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเลยล่ะ
แมน
อ่างวดหันแกแล้วแล้วก็เลยแกเลยมาซื้อรถไถ
โอ้ใจดีครับพี่น้องทำเดซัมหนึ่งเพิ่นบ่ให้แนวทางเข้ามาได้เนาะเจเนาะ
แต่ว่าเจ๊เอี้ยงก็ว่าคิดว่าเพิ่นเพิ่นเป็นเลขบ่หวง
อืม
เลขบ่หวงเลขเอ่อเพิ่นอยากปล่อย
อืม
เพราะว่านี่เป็นเลขสูตรแม่นบ่จันแหละ
แม่นแม่นตัวเนี้ยตัวนี้ตัวชุดเนี้ยเลขสูตรเพิ่นเพิ่นว่าเนี่ย
นี่เป็นเลขสูตร อ่าชุดนี้เป็นเลขสูตร อ่า ชุดนี้คือจังแกล็อกเอ่อ
เอาง่ายๆว่า
เอ่อหวยสัญจร
เพิ่นว่าเลขประกวด
เออเลขประกวด
แม่นเลขประกวดไหมพี่น้อง
เออ
มองที่เด็ดเนี่ย
เลขประกวดนี่บ่ค่อยสวยนะจ๊ะส่วนมากแล้วมันบ่สวยน่ะมันจะมา
อืมจำคำบอกเพิ่นได้แล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่จำคำบอกเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเลขประกวดเพิ่นว่าสิตัว
อ่า ที่เด็ดเลขประกวดเพิ่นอ่าชุดนี้
อืม
อ่าอ่าชุดนี้ตรงกับอ่าคุณยายฝันแม่น
เจตนาดีพี่น้องเจตนาเพิ่นดีอีหลีครับเพราะว่าเพิ่นโทรมาหาทางทีมงานเนาะ
แม่น
อยากให้ทีมงานนี่เว้าจาแล้วก็เป็นสื่อกลางให้แหน่
ค่ะ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีหมานไปพร้อมๆกันเพิ่นว่า
อ่า
ในเมื่อเพิ่นได้มาหลายแล้วเพิ่นก็อยากแบ่งปัน
แม่น
ก็ขอขอบคุณพี่พรขอนแก่น
แม่น
เพิ่นบอกชื่ออยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นทันให้สัมภาษณ์เพิ่นว่าดูงวดนี้ก่อนเพิ่นว่าสินะ
อ่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งที่เด็ดเพิ่นก่อน
ดูงวดนี้ก่อน แม่น
เอ่อถ้ามันเข้ายังไงเอ่อเพิ่นจะให้สัมภาษณ์แล้วก็ได้เว้ากันในทางโทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนำกันเลย
แม่น เดี๋ยวสิให้เจ๊เอี้ยงประสานอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เนาะ อ่า อันนี้เพิ่นบ่หวงสูตรเพิ่นบ่หวงอ่าบ่หวงตัวเลขเพิ่นอยากปล่อย
อืม
เพิ่นจากอ่าโปรยทาน
อืมแม่น
เพิ่นอยากโปรยทาน
อืม
อ่าสำหรับท่านใดที่อ่ามีบุญวาสนา
อา
ตัวบ่สวยอาจจะถูกใจ
อา
แต่ว่าเจ๊เอี้ยงก็ถูกใจแล้วล่ะสองสองสี่นะ
อืม
อ่ามันมันมันได้อาจัดไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> เอา
<laughs>
ก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซีทุกท่านเป็นสื่อกลางให้
ค่ะ แม่น
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางก็คือพี่พรขอนแก่น
แม่น ค่ะ
เมื่อกี้พอดีกำลังขับรถอยู่ก็เลยได้บอกได้จากันแล้วก็ฟ้าวมาย่านพี่น้อง เอฟซี
แม่น
บ่ทัน
ค่ะถึงบ่ทัน
เนื่องจากจะไปธุระนำ
แม่น
ก็เลยฟ้าวลงให้ก่อน
อ่าแอดสองคนก็สิไปธุระก็เลยก็เลยจะมาฟ้าวขึ้นก่อน
อืม อืม
ฟ้าวขึ้นให้ก่อนแบบว่าพอเรากลับมาก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอาจจะบ่ทัน
อืม ครับผม
เพื่อมันพี่น้องจะได้ไปรีบหาลอตเตอรี่หรือว่าอะไรสักอย่างหาไว้ค่ะอ่าเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าคันมาก่อนเราก็ไปเสี่ยงก่อนก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังอ่าท่านใดที่ชื่นชอบอ่าในแนวทางของเราก็หยิบจับไปใช้ค่ะ
อา อ๋อ
บ่เป็นหยังอ่าอันนี้ก็ ซึ่งในน้ำใจเรา เราโทรหาหลายครั้งแล้วเราว่า
แม่นแม่นโทรหาหลายเทื่อติดต่อทีมงาน
ติดต่อหลายครั้งละ บางครั้งก็ไปติดอยู่ไสบุเราว่า
ขอบคุณขอบคุณพี่พรเพิ่นเนาะขอบคุณหลายๆ
อ่า เพราะเราว่าเราอยากให้
เอา
เราว่าเราติดต่อมาโดนแล้วล่ะ แสดงว่าคันเราติดต่อมาได้มาหันก็สิได้สี่หนึ่งเจ็ดนำเรา
ได้สามตัวเลยนี่ครับพี่น้องงวดว่างานเนี่ย
<laughs> เราบอกว่าเราติดต่อบ่ได้
เราติดเราพยายามติดต่อทีมงานจากแจ้งงวดที่ผ่านมาเราว่าพยายามจะเอาให้แต่ว่าก็ติดต่อบ่ได้บ่ได้เราว่า
แม่น
หาทุกช่องทางแล้วเราว่าสินะ
ค่ะ งวดนี้อาจจะเป็นบุญของเราก็ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเจตนาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
<laughs> แม่น
ขอบคุณขอบคุณเจเอียงน้ำพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เป็นสื่อกลางครับให้มิโชคมิหมานไปพร้อมๆกันครับขอบคุณขอบคุณพี่พรขอนแก่น
อ่า แม่น ค่ะ ค่ะ
ทางทีมงานเป็นสื่อกลางพี่น้อง เอฟ ซี ก็ใส่พิจารณาญาณมักกะจองของเพิ่นบ่มักกับผ่านผิดพลาดเป็นแนวทางครับพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้น้ำเนี่ยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกด
ค่ะ ค่ะ
Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานครับ
ค่ะ
คลิปนี้ลาลงไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีงามครับพี่น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ